ใช่
สายล่างขอเจอ JK ด้วยเฮียอยากเจอ JK
คุณลุงรีเบิร์
ชนะให้ค่าน้ำ200โอเคครับลุงได้ครับผมจะปราบไอ้เฮียอาให้ได้ครับ
rebirthztv love rebirthztv love
โกพูดกับผมอย่างนี้นะ เขาศึกษา
ครับลุง
คนที่จะเจอกับเขาเสมอ เขาบอกผมเมื่อวานเนี่ยบอกว่าเนี่ยพี่ผมมาศึกษาทุกคู่เลยนะว่าแต่ละคนน่ะเล่นกันคู่ฝั่งนั้นเขาเล่นกันแบบไหนนู่นนี่นั่น รู้เขารู้เรา สุดยอดจริงนะ
ของที่อะไร
สุดยอดสุดยอดมากเลยอะ
สายร้อง
แต่เวลาเขาเจอกับเราอ่ะกูจะถามเขามาอยู่เหมือนกันว่าพวกกูมีอะไรให้ศึกษา ถ้าเราได้เจอเขานะ พวกกูมีอะไรให้ศึกษา
ได้เหรียญยัง
เหรียญมีพอแล้วมันมีเก่าเหลือพี่ต๊อด
มึงเอาไปแจกเอามีอันเก่าเหลือด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เอางั้นก็ไม่ต้องแจกกันนะ
ไอ้นายมีเท่าไหร่อ่ะ
ผมมี9อันผมให้ทีมหนึ่ง
พี่ขอ zero point ด้วยพี่
480
เลขอะไรตอน
2อัน
กระเป๋า713พี่
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยลบ40มึงกู้มา
ไหวชิวไหวชิว
มึงกู้มารอบนึงก็ไหวแล้วน้อง
เสียงเป็นไรอ่ะเหมือนไม่ค่อยล่าเริงเลยอ่ะเหมือนไปทำอะไรผิดมาสักอย่าง
มีกำลังใจเล่นจัดเลย
ไอ้ใครมีเหรียญเหลือมั่งเอาให้น้องหน่อยเหรียญ
ไปแบบสกอร์ติดลบอ่ะ
เอามีพี่มีแต่คนละแก๊งนะน้องได้อยู่แล้ว
แก๊งเดียวกันพี่แก๊งเดียวกัน
เอาแก๊งเดียวกันเหรอ
108พี่108
เอายังไงเนี่ย
ไม่เขาเล่นเล่นมุกเล่นมุกน้อง
โอเค
พี่เขาแจกข้าวยังครับพี่ไม่มีแรง
เอาครับพี่เกต
ซับเท่าไหร่น่าจะ69 บาท
ฟ้าเสียงแลดูไม่รู้ไม่สดชื่นเลยเป็นไรเนี่ยน้องไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
พี่ก็ดูสกอร์ว่ะไอ้เหี้ยใครอยาก
ไอ้เหี้ยก็เล่นขำๆก็ได้ไม่ต้องซีเรียสมึงเป็นอะไร เข้าใจว่ามีกำลังแต่ว่ามึงแพ้ชนะไฟมึงก็ทำให้มันเต็มที่สิ
โอ้ใจมันถอดไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ที่พี่บอกมานี่มึงก็แค่ทำให้มันเต็มที่เออ
ไม่ไปเปลี่ยนสูตรอ่ะ
เอาไอ้ตามมันไม่นี่หรอ
พี่เกตผมคุยกับโกมาโกบอกว่าถ้าเราพร้อมตัวไหนก็โทรไปบอกเขานะแต่
ไอ้ตามมันไม่ได้แข่งหรอ
แต่ผมบอกว่าจะเร็วที่สุดไม่เกิน4 ทุ่มเราต้องครบให้งั้น
มันใส่ชุดอะไรของมันวะน่ะ
อย่างนั้นอ่ะ
เลข279ครับเอาข้าว
เอาผมยังไม่ได้พี่เกต9กล่องพี่
ไอ้ zero point ผมยังไม่ได้เลยพี่เกต
412
ได้ไปแล้วครับไปครับเองเลย
อ๋อต้องครับเองโอเค
412ครับพี่เกตขอ
วอเลขอะไรนะปะ
ครับ
800
ใช่
ครับไหนใครเอาข้าวอีกไหม
กรุณาเตรียม
อ๋อไม่รู้สุดเลขอะไร
เตรียมส่วนประกอบให้พร้อมอ้าว
ตัวพี่เกตมีคุยวงคุยแผน
ได้ละ
เดี๋ยวต้องสุดเลย
เดี๋ยวคุยดิต้องคุยดิน้องไม่คุยไม่ได้เนาะเขาทำมาดีเราธรรมดาเนาะ
คุยสายล่าง
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับน้องชาย
สายล่างขอเจอ JK ด้วยเฮียอยากเจอ JK ชนะให้ค่าน้ำ200โอเคครับลุงได้ครับผมจะปราบไอ้เฮียอาให้ได้ครับ
rebirthztv love rebirthztv love
ไปดิอย่างนี้มันก็ ครับ ครับ
เฮียไอ้ฮิฮิฮิ ไอ้สัส ยอมมันลุงผมสัญญา
อะไรนะมันไม่ได้มีอะไรนะดราม่าเลยพวกมึงก็จะเอาอะไรดราม่าไปทุกเรื่องไอ้เหี้ยไอ้สิ่งที่บางทีผมจะพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ บางทีผมก็ <coughs> หลีกเลี่ยงคำถามนะครับที่มันจะเป็นดราม่า อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเห็นผมเห็นนะแต่ผมก็หลีกเลี่ยงเลือกคำตอบ ต่อให้ผมพูดแบบไหนคนมันก็จะจับประเด็นไปดราม่าหมดทุกอย่างบางทีผมก็ไม่ได้อยาก บางทีก็ไม่ได้อยากตอบเพราะว่ามันคนมันจะจับดราม่านึกภาพออกไหมครับ ไม่เบื่อดราม่าเบื่อพอได้แล้วมั้งอะไรที่เป็นดราม่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยพวกมึงแบบ เอาเป็นดราม่ากันเองอ่ะนึกภาพออกไหมครับเพราะมึงเป็นดราม่ากันเองอ่ะ จริงมันไม่ได้มีอะไรเลย
พี่ไม่ได้แข่งอาพี่ขอน้ำ 0.5
พี่
ว่าไงนะน้อง
พี่ตั้มสวัสดีครับ
อาชนะเหรอ
ใช่
ผมไม่ได้รับเลยครับ
ตอนมันบอกจะเติม2 ล้านคนเลยดราม่า
เปิดรับแทงน้องแทงไหม
ร้องกันเต็มคือที่อะไรวะ เติม2 ล้านก็เงินมันไม่ใช่หรอก็เติมไม่เหอะ
เดิมว่าพี่น้ำมัน 0.8 เอ้ย 0.7 อ่ะ
สล็อตแก๊งน้องมีเท่าไหร่น้องพูดยังไง
อะไรนะครับ
สล็อตแก๊งมีเท่าไหร่
เงินเขา
มี30
โอเคเดี๋ยวไปหาไม่ต้องห่วง ไปเล่นด้วย
พี่ผมว่าจะคุยอยู่พอดีเลยพี่อยากกระชับมิตรกันไหม
โอ้โหฮะ
ไม่อันนี้คุยแบบจริงๆผมคิด
ได้กระชับได้กระชับ
เพราะว่ารอบที่แล้วเราเล่นกันมันยังไม่จบอ่ะพี่มันมีอุบัติเหตุจำได้ไหม
เย็นนี่เดี๋ยวโดนถอนงอกว่ะ ได้ครับเข้าใจอยู่
ใช่ผมแค่อยากกระชับมิตรเฉยๆครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับ
กระชับมิตรเนาะไม่ใช่กระชากมิตรเนาะ
กระชับครับกระชับไม่ต้องกลัวเลยครับ
โอเค
พี่อยากเล่นกัน
30 30หรอหรือว่ายังไง
ใช่ครับ30 30
ได้ครับ ดีเลยครับ
เอาเป็น แต่ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันไว้ตอนพี่สะดวกก็ได้ครับ
ได้ครับน้องเบอร์1150นะเบอร์พี่อะ
รอดูแข่งครับรอดูไฟ
ได้เราจุดมาเด้อ
ผมรีบมาไวนะว่าจะดูแข่ง
ดีแบบมีคนมาเล่นอะไรอย่าง เลขอะไรอ่ะพี่เกตสูตรอะครับสีเลขอะไรครับพี่ชาย
633
633บาเรียกเยอะกัน
ภูมิเหรอ
ภูมิแทงไหมน้องชายสุดที่พี่รัก
ภูมิไม่มีไม้
กูอยากแทงไรลักว่ะ
อยากเล่นไม้
กูมีเงินตาเท้าเท่าไหร่วะ
ไม้ให้หน่อยดิ
ภูมิน้องชายสุดที่รักของพี่
รับหน้าพี่
รับไหมครับน้องชายสุดที่รัก
ยังขายฟงขายเฟรมไม่เสร็จเลยรับไหมล่ะเฟรม7.5 ล้านเอาไปตีฉลองชัย
แทงอะไรหรอ
ไม่รับไหม
แทงอะไรล่ะ
ไม่ขายเนี่ยซื้อไหม
รายการมาแล้วเหรอ
เฟรมเท่าไหร่นะ
ตีเฟรม7.5 ล้านชุดตี
โอ้ ติดไว้ได้ไหมล่ะแต่จ่ายอยู่แล้ว
ชุดเอางี้ชุดตี MK2 ให้เด็กในแก๊งไปใช้ MK2
สลับทีมเสียไม่ได้เลยฮะคุณมักกะเหว่า
16 ล้าน
ไอ้จี
เอาละครับผมวันนี้นะเท่ากับว่าเสียไม่ได้นะครับผมทำเต็มที่นะวันนี้อย่างน้อยต้องเคลียร์ติดลบให้หายทั้งหมดนะครับผมนอกจากตอนนี้เนี่ยสกอร์โดยรวมนี่เสียไม่ได้
ธนาคารเหรอ
ติดลบไปถึง4
ธนาคารเหรอ ใช่เหรอ เออวะ เอาดูธนาคารไปธนาคารเล่นไหน เล่นไหนกัน ฮัลโหล
ข้างล่างครับ ข้างล่าง ข้างล่าง
ล่างไหนอะ ล่างไหน
ที่ไม่ใช่ข้างบน
ล่างสุดอะเหรอ ตัวเฮดปะมันขึ้นตัวเฮดปะ ใช่ปะเนี่ย เออกูไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ยเป๊ปปะ เป๊ปกูไม่ได้ยินเสียงมึงเลยอะ